ไพซี่ราศีมีนนะคะ ทอรัสราศีพฤษภนะคะ แล้วก็ ยูเรนัสราศีกุมนะคะ กุมพฤษภมีน ลม ดิน น้ำ ขออีกใบนะ ราศีมูลนะคะ ราศีมีน ซ้ำนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะ เลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหรือคุณ 20 2 12 14 นะคะ คราวนี้มาดู deck ที่ 2 เราจะใช้นี่นะคะ Little Prince เนาะ เกิดเป็นคนไม่สวยก็ลำบากหน่อยนะคะ ใช่ไหม เราทุกคนลำบาก เราทุกคนลำบากนะคะ ไม่มีใครสบาย ได้แต่ลำบาก มันทำให้ยากเย็นเข็ญใจ เอ๊ะ สงสัยลูกค้าเนาะ แป๊บนึง โทษทีนะคะ ธุระมา เจ็ดถ้วย คนที่เขาเป็นคนที่มีความฝันนะคะ เป็นคนที่มีความฝันในชีวิตอยากทำโน่นอยากทำนี่ มีเป็นเจ้าโปรเจกต์อะนะ คนที่แบบไม่เคยหยุดตัวเอง คือเป็นคนที่ชอบวิ่งตามโลกนะ เป็นคนที่ไม่ได้พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ เอางี้ดีกว่า แล้วก็ชอบที่จะไปข้างหน้า ชอบมองอนาคต ชอบคิดเรื่องอนาคตเป็นหลัก เป็นคนพวกทะเยอทะยานนะ อยากได้อยากมี เป็นพวกแบบนั้น เพราะว่าเนี่ยราศีมีน ราศีพฤษภ ราศีกุม อยู่ในเทือกนี้เลย คือตรงกับทาโร่มากนะคะ เป็นคนทะเยอทะยาน มักใหญ่ใฝ่สูง ประมาณนั้นได้นะคะ เป็นคนที่ไม่ยอมให้ตัวเองอยู่ในสถานะที่ต่ำต้อยด้อยค่ากว่าคนอื่นประมาณนั้นนะ เป็นคนหัวสูงนะคะ บอกเลย เน้นหนักไปชาวราศีมีนเนาะที่เห็น Empress คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ชอบจัดการชอบ service ชอบดูแล ชอบ take care คนในครอบครัวหรืออะไรพวกนี้นะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นม่ายหรือไม่เป็นม่ายแต่ Empress มันเป็นตัวแทนของพ่อม่ายแม่ม่ายนะ Hangman เป็นคนที่ไม่ใช่คนที่ชอบแก้ปัญหา แต่เป็นคนชอบหนีปัญหานะคะ รู้ว่าปัญหาคืออะไร แต่เป็นคนที่ไม่ยอมแก้ ไม่ยอมลงไปแก้ Hangman เป็นคนที่อาจจะชอบอยู่กับตัวเอง แล้วก็มีความสุขกับตัวเองได้นะ ไม่จำเป็นต้องพึ่งใครหรือเปล่านะ คนคนนี้พึ่งตัวเองซะส่วนใหญ่พึ่งคนอื่นน้อยนะ คนคนนี้เป็นคนชอบดูสถานการณ์ไม่ทำอะไร ค่อนข้างดุอาจจะเป็นคนที่มีอา